เราจะให้เพื่อนๆดูครับโอ้โหทีมงานเป้ยดัมซิ่งนี่สู้งานมากเลยครับดูดิครับ ฝนตกขนาดนี้ยังลุยกันอีกครับดูดิโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะสายงานนี้เป้ยดัมซิ่งครับ ฝนตกก็ไม่ยอมกลัวครับดูเลยฮะโอ้โห เอาครับลุยกันใหญ่เลยครับดู เอาฝนตกก็วิ่งครับดูครับ เอายังไงกันครับเอาหลบหน่อยเร็วหลบให้เป้ยหน่อยเร็ว เอามา โอ้โหลุยจริงๆเลยสายงานนี้สุดยอดจริงๆฝนตกขนาดนี้ครับดูเลยครับมือกล้องเรายังต้องหลบขนำมาถ่ายครับ โอ้โหใจสู้มากเลยครับ ใจสู้สุดๆนะฮะบอกได้เลยว่าใจสู้สุดๆครับดูเลยครับโอ้โห นู่นน่ะเอานะลงไปตากฝนเล่นอีกคนหนึ่งอีกเอา โอ้โหสุดยอดจริงๆดูครับนะน้องบอลลงไป เอาดินที่นู่นนะฮะดูนะฮะ บ่อก็หลุมลึกด้วยนะครับดูนะฮะ เอาจะขึ้นรอดไหมเนี่ยฝนมาแล้วเนี่ยฮะ จะขึ้นรอดกันไหม <laughs> มาแล้วมาแล้วเอาดูน้องบอลหน่อยเร็วขึ้นรอดไหมเอา โอ้โห มีเกียร์สโลครับล้อใหญ่ๆดอกยางดีๆมาวัดกันที่ดอกยางแล้วครับงานนี้ครับ มาวัดกันที่ดอกยางมาใครดอกยางดีก็ขึ้นไหวครับใครดอกยางไม่ดีก็รื่นไปครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ยสู้งานจริงๆครับแน่นอนจริงๆครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่งนี่สุดยอดเลย ดู ไม่กลัวครับฝนตกก็ลุยครับโอ้โหแน่นอน มา ดูครับ ต้องถอยหลังลงไปนู่นนะครับนะฮะดูเลยฮะดูที่เอาดินนะฮะดูเลยฮะหัวแมคโครอยู่ข้างล่างนู้นครับอยู่ในบ่อครับ ต้องขออภัยเลยนะคือภาพมันไกลมากนะฮะมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่อยากให้เพื่อนๆดูว่า รถดั้มนี่ดูดิ ทำงานกันอย่างขมักเขม้นครับ ไม่ติด ไม่ยุบไม่จมไม่มีหยุดครับฝนตกก็ไม่หยุดครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ดูเลยฝนตกก็ไม่หยุดอ่ะเอาดิ วิ่งได้อ่ะ ใช้ยางหลินหลงนะฮะ ยางหลินหลง คอสวินเน่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ล้อ15ล้อ16กันนะฮะ ดอกยางนั้นหนาดอกยางใหญ่ๆนั่นแน่ เอาว่าไงว่าไงว่าไง ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร <laughs> ลงไปไม่ได้ <laughs> น้าเป้ยจะให้ล่มครับไม่เป็นไรครับโอ้ เอาละเอาละสู้กันครับ ฝนตกก็ลุยครับดีครับความร้อนหม้อน้ำจะได้ไม่ขึ้นครับ เอาละเอาละเอาละ <laughs> ดูครับเดี๋ยวต้องมีติดลมกันบ้างเลยฮะดูเลยฮะ ฝนตกขนาดนี้ยังไม่หยุดครับแม่เจ้าสุดยอดจริงๆทีมงานเป้ยดัมซิ่งครับแน่นอนนะดู ลุย ที่ตรงนี้แข็งครับคือ เราก็ทำงานกันต่อได้นะครับนะฮะ ที่ไม่ยุบเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกว่าในบ่อนู้นนะครับนะฮะดูดิ เวลารถถอยลงไปเนี่ยดูดิเห็นไหมฮะ รถถอยลงไปจะลึกมากนะครับนะฮะแล้วก็ อาจจะลื่นได้นะครับนะฮะ อาจจะมีโอกาสลื่นได้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ครับ ฝนตกขนาดนี้ยังไม่หยุดกันเลยครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะ ไอ้ยาแน่นอนครับโอ้ย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารถใครครับคันนี้ครับรวดลายจริงๆเลยฟิวเฝ้าน่าดูไอ้ยะไอ้ยะ ไฟเลี้ยวต้องสว่างนะครับไฟเลี้ยวสว่างดีนะครับนะมีประโยชน์ครับ เวลาจะเลี้ยวทีหนึ่งก็คนมองเห็นชัดเจนนะครับ ว่าแน่นอนจริงๆครับดูเลยครับ สุดยอด มาแล้วไมตี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โหดันกันแทบล้อยกเลยครับดูเลยฮะ ล้อยกครับมีล้อยก ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับพื้นดินเขาแข็งนะครับนะฮะก็เลยวิ่งกันได้นะครับถ้าพื้นดินอ่อนยุบนี่โหจะลำบากน่าดูเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยพื้นดินแข็งอยู่ยังพอวิ่งได้ก็วิ่งกันไปครับทำงานกันไปครับ ทำกันอย่างขมักเขม้นครับ ใจสู้ซะอย่าง ทีมงานนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่ติดแล้วเหลือกำเหลือเกินนะไม่หยุดครับมีงานให้วิ่งก็วิ่งครับรีบทำงานรีบทำเงินกันครับแน่ลุย ไมตี้ครับไมตี้ เอาแล้วน้องเป้ยถอยลงไปแล้วนู่นฮะ น้องบอลก็จะต่อคิวครับ ที่เอาดินขึ้นมานี่ก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ถอยลงไปลึกด้วยนะครับนะถอยลงไปลึกอยู่พอสมควรนะครับ ใส่ดินกันคนละ2บุงกีครับแมคโครใหญ่ โอ้โห ไม่กลัวครับทีมงานนี้ไม่กลัวครับแน่นอนจริงๆครับ <laughs> อยากให้ทีมงานนี้ขับโฟกันทุกคันเลยครับดูสิครับว่าจะสุดอยู่ตรงไหนครับ <laughs> ขนาดขับ2ยังขนาดนี้ครับโอ้โห ถ้าขับโฟสงสัยจะสุดยอดจริงๆนะทีมงานนี้ครับไม่ธรรมดานะ เขาลุยงานกันจริงๆดูดิฝนตกขนาดนี้ไม่หยุดครับเอาแล้วน้องเป้ยขึ้นมาแล้ว ดัน เนินขึ้นมาเนี่ยล้อยกเป็นบางทีนะฮะตรงนั้นนะครับที่มันตะแคงเรื่อยๆครับ เอาสู้กันไปครับต้องสู้กันไปฝนตกก็ต้องลุยครับฝนตกก็ต้องสู้ ตกขนาดนี้ก็ยังไม่กลัวครับ มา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  มาครับมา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  อ๋อแน่นอนครับนี่ จัดกันเต็มที่วันไปเลยนะฮะดู ยางหลินหลงนี่เขาแน่นอนจริงๆครับโอ้โห อย่างนี้ต้องอาศัยดอกยางดีๆนะครับนะฮะ ใช้ยางดอกยางใหญ่ๆดอกยางดีๆจะได้ขึ้นง่ายครับไม่ติดลมง่ายนะครับที่แข็งครับนะฮะถ้าที่ยุบเนี่ยป่านนี้ติดไปแล้วครับ ทีนี้พื้นล่างเขาแข็ง แมคโครก็ทำงานไม่หยุดครับ แมคโครตักไม่หยุดรถดั้มก็ใส่ไม่หยุดครับ ไม่เป็นไรแมคโครยังทำงานได้ก็ลุยครับ รถดั้มก็ทำงานเหมือนกันครับไม่กลัวครับ <laughs> เอาเด้แข่งกับฝนนะดูเด้ ดูฝนตกโปรยปลายนะครับเมื่อเช้าทุ่นตรงนี้ไปนะครับ ได้หนึ่งผืนแล้วนะฮะ นี่ผมก็อยู่ในสวนเลยครับนี่ฮะบรรยากาศในสวน สวนทุเรียนครับ น้องบอลว่าไงน้องบอลดันหน่อยดันหน่อย ดันหน่อยแล้วดันหน่อยแล้วดันขึ้นมา มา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 แล้วมาแล้วสู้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 มามา เอาแล้วครับน้องบอลมาแล้ว ดูเดี๋ยวโอ้โห ดีนะครับนะทางไม่ลื่นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะใช้ตัวยักษ์หินนะครับนะฮะตัวยักษ์หินนี่เอามาแล้วครับ เอาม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 าครับมาสู้ๆครับสู้ๆดูครับโอ้โห จัดกันเต็มเที่ยวกันไปเลยครับ <laughs> ลุยครับไม่กลัวครับนี่ฮะ คนแจกตั๋วมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เพื่อจะแจกตั๋วให้กับรถดำเอาสู้กันไป ตราบใดที่ยังไม่ติดก็สู้กันไปครับพี่น้องเอ้ย เราจะท้อได้ยังไงล่ะครับ วิ่งงานก็ได้เงินครับ เอา ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ล่ะครับ อ้าว เราจะแจกตั๋วให้ขากลับนะครับ เอาครับแจกตั๋วกันหน่อยครับ รับตั๋วกันเลยคนละใบนะฮะ เอามาครับมาครับน้องแดงครับน้องแดงว่าไงน้องแดง น้องแดงมาแล้วครับบิ๊กเอ็มครับ โอ้โหล้อลอยครับ <laughs> โอ้โหดันขึ้นนี่ล้อลอยเลยนะฮะสุดยอด เอาแล้วน้องเป้ยจะเทน้ำทิ้งครับ ฝนตกเข้าครับ ฝนตกเข้าแต่งานยังไม่เข้าครับไม่ต้องกลัวครับ เอามาน้องแดงมาแล้ว น้องแดงติดบังเลนมาใหม่ครับบังฝุ่นมาใหม่ครับดูครับหลากพื้นเลยครับ ตูดเยินหมดแล้วครับตูดเปิดปากมาแม่มหมดแล้วครับ ฝนดันตกลงมาอีกนะฮะโอ้โหดูสิ ดูฟ้าฝนครับวันนี้ เอาละ ฝนตกก็ดีไปอย่างครับความร้อนจะได้ไม่ค่อยขึ้นครับ เครื่องจะได้เย็นๆถึงบอกว่ารถดั้มจะต้องมีแอร์นะครับนะฮะเขาจะต้องมีแอร์แล้วก็ เพื่อกันความร้อนนะเวลาฝนตกก็จะต้องมีแอร์ด้วยไม่อย่างนั้นก็คือพูดง่ายๆว่า ทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าขับไปแล้วหมอกมันขึ้นหน้ารถนะ <laughs> ไม่ใช่อากาศหนาวนะครับอากาศมันจะร้อนนะครับ เอาละเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาชมไมตี้อีกหนึ่งคันมา ปีดดันขึ้นมาครับไมตี้ดันขึ้นมา อ้าวรับตัวกันก่อนครับ
นั่งในร่มก็ได้แล้วใครผ่านที่ฉีกไว้ที่พี่ไหนไม่เป็นไรแล้ว
เอามาครับไมตี้มาแล้วมาดันขึ้นมา ดันมาดันมา เอาฝนตกก็ลุยครับฝนตกก็ลุยอ้าวฝนตกก็ลุยมาเลย ขึ้นมาแล้วไมตี้เราขึ้นมาแล้ว ลุยครับลุยโหอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนครับเครื่องเย็นแน่นอนครับ เพราะว่าอากาศเย็นเย็นแล้วครับ <laughs> ลุยครับดูไมตี้เราก็ลุยเอาละฮะนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ ให้กับรถดั้มด้วยนะครับ